แล้วก็แจ้งให้ทราบในขณะที่ ตอนนี้น้ำหลวง ศพพระราชทานอีกห้ากิโลการบรรจุสรีระสังขารของหลวงปู่ เมื่อบรรจุเสร็จสิ้นคณะสงฆ์เดชาธนานนท์ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร ก็จะได้ บัดนี้ได้เวลาอันเป็น มงคลในการประกอบพิธี เจ้าหน้าที่ก็จะได้อัญเชิญน้ำหลวงศพพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขึ้นมาที่ศาลาน้ำหลวงพระราชทานท่านพระครูสุนทรศิรขันธ์ หลวงปู่สิงห์ทองปภากโรเป็นลำดับไป ก็จะได้ ผลัดเปลี่ยนผ้าของหลวงปู่ตามความเหมาะสมแล้วก็จะได้บรรจุสรีระสังขารของหลวงปู่เป็นลำดับไป ขอให้อยู่ในความสงบเอาไว้ นิมนต์ครับ ดูแลประจำการอยู่นี่ ด้านล่างคุณโยมก็อยู่ในความสงบ